สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า พ้อกันกับแม่น้องเนเน่น้องโนว่า channel เด้อค่ะพี่น้อง มาจ้า มาจ้า กินตำป่าค่ะพี่น้องจ๋า ตำป่า แซ่บอยู่เด้อล่ะพี่น้อง อันนี้เส้นแก้ว นี่ล่ะพี่น้อง อาหารตำป่า <laughs> มีหอยด้วยนะ หอยเชอรี่ ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเลย ไม่ได้กินนานแล้ว แซ่บอยู่นะ
ลูกหลานบ่
ลูกหลาน ใส่เส้นแก้วพร้อมพี่น้อง ทั้งเส้นแก้วทั้งเส้นขนมจีน ขาดอยู่อย่างหนึ่ง บ่มีกระถินมาโฮยเนาะ แซ่บเลย เสียดายมีกระถินมาโฮยคือสิแซ่บกว่านี้ ใส่มือเด้อจ้ะพี่น้อง อร่อยหลาย คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ ไปเลย ซื้อเข้ามาดอกค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดเอง <laughs> ซื้อเข้ามา เผ็ดอยู่เด้ล่ะเนาะ หอยได้หลายๆ เอาน้ำมากินก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เผ็ด มาแล้ว มาแล้ว กินต่อ บอกว่าบ่เผ็ดว่าซาน ก็ยังเผ็ดคือเก่าอยู่ แม่ค้าก็ได้ ร้านเดิมละพี่น้อง ร้านยายฟ้า <laughs> ร้านเหมือนเดิม ขอกินน้ำเขียว อ๋อ เผ็ด เผ็ดน่ะ แต่อร่อยอ่ะ ทำไงดี เผ็ดแต่อร่อย เผ็ดลิ้นขนาด เผ็ดค่ะพี่น้อง หาแนวกินแก้ก่อน ข้าวต้มมัด ได้ข้าวต้มมัดมาพร้อม เผ็ดน่ะ ข้าวต้มมัดกินแก้ค่ะพี่น้องค่ะ
เผ็ดเหรอ
ค่ะ เผ็ดค่ะ น้องเน่ๆก็ไอคัดจมูก น้ำมูกไหล <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลง เผ็ด หรือว่าเรากินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่รู้ ส่ำนี้ก็เผ็ด อร่อยมาก เผ็ดอีหลีเลย เผ็ดแต่อร่อยอ่ะ เผ็ดค่ะพี่น้อง หาแนวกินแก้ก่อน ข้าวต้มมัด ได้ข้าวต้มมัดมาพร้อม เผ็ดน่ะ ข้าวต้มมัดกินแก้ค่ะพี่น้องค่ะ
เผ็ดเหรอ
ค่ะ เผ็ดค่ะ น้องเน่ๆก็ไอคัดจมูกน้ำมูกไหล <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลง เผ็ด หรือว่าเรากินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่รู้ ซ้ำนี่กับเผ็ด อร่อยมาก เผ็ดอีหลีเลย เผ็ดแต่อร่อยอ่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย